คนกลัวเข็ม สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station สองนาทีมีเรื่องเล่า คนเรานี่ก็แปลกเนอะ บางทีเราก็กลัวเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะ อย่างเรื่องหนึ่งที่เจอประจำก็คือ เวลาไปวัดความดันโลหิตเนี่ยนะคะ ไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว โอ้โห ความดันมันจะสูงมาก มันเป็นโรคกลัวเครื่องความดันตรงนั้นขึ้นมากระทันหันแล้วค่ะ หรือบางทีก็กลัวหมอฟันจนแบบขาแข้งอ่อนเลยอะ แต่เรื่องนึงก็คือที่ทำงานนะคะ จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีเลย ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล หรือว่าคณะเทคนิคการแพทย์เข้ามาตรวจสุขภาพ ก็เป็นตรวจสุขภาพทั่วๆไปแหละ งดอาหารมาเจาะเลือดตรวจฉี่ตรวจ เอ่อ เอ็กซเรย์ปอด แล้วก็พบหมอค่ะ แล้วก็จะไปมาทำงานกันแต่เช้าเลย แล้วก็รอที่จะตรวจมาเข้าคิวรอตรวจ พี่จำได้เลย พี่เนี่ยเป็นคนที่รอคิวตรวจ แล้วก็กำลังเจาะเลือดอยู่ แล้วข้างหลังก็จะเป็นแถวน้องๆรอ ที่จะ เจาะเลือดไปตรวจนะคะ ซึ่ง เอ่อ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือไอ้โชค เจ้าโชคค่ะ รุ่นน้องที่น่ารัก เป็นคนขับรถ ร่างกายแข็งแรงตัวสูงใหญ่ผิวคล้ำค่ะ โชคนี่จะเป็นขวัญใจของ พนักงาน เพราะเขาจะรับจ็อบพิเศษสารพัดเรื่องไปจัดการให้พวกเราละค่ะ ทีนี้พี่ก็เจาะเลือดใช่ไหม แต่ว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เจาะยาก คือจะหาเส้นเลือดยากอะค่ะ ก็เวลาเจาะนะ เขาก็จะเจาะที่ตรงแขนพับใช่ไหม หาเส้นเลือดข้างซ้ายก็แล้วข้างขวาก็แล้ว ก็ไม่ได้สักที ก็เลยต้องไปเจาะที่หลังมือค่ะ ไปเจาะหา หาเส้นเลือดแล้วก็เอาเลือดไปตรงหลังมือ พี่ก็เสร็จละ ก็ใช้เวลาพอสมควร หันมาดูคิวต่อไปก็เป็นเจ้าโชคนี่แหละค่ะ เป็นรายถัดไป แต่สิ่งที่เห็นก็คือ เจ้าโชคเป็นลมค่ะ มันกลัวเข็มลงไปนอนอยู่กับพื้นเลย เรื่องของเรื่องคือมันดูคุณพยาบาล เจาะเลือดที่แขนพี่จนมันกลัวเป็นลมไปเลยล่ะค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพและไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ ไม่ต้องกลัว